ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนางฟ้าเดินดิน รายการที่ตามติดชีวิตสามสาวนางฟ้า เม่ แป้ง วุ้นเส้น ที่ต้องออกไปร่วมปฏิบัติการเดินดินทำภารกิจเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ เพื่อมอบเงินหรือของขวัญของรางวัลให้กับมูลนิธิ หรือโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมอีกด้วย หลังจากที่พวกเธอฝึกฝนการอาบน้ำสุนัขเมื่อสัปดาห์ก่อน และสัปดาห์นี้พวกเธอจะมาทำอะไรไปดูกัน
โอ้ยพอพอพอถึงแล้วถึงแล้วเธอตำรวจมาด้วยนี่ซ้อนสามหมวกก็ไม่
อ๋อเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ได้ใส่พอก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนางฟ้า
นางฟ้า
นางฟ้าเดินดิน
เดินดินนะคะอ่ะลงก่อน
ลง
ลุกก่อนค่ะคุณคะฉันออก
โอ้โอ้มันทรมาน
โอ้ยกำลังสบายเลยอ่ะอุตส่าห์ขี่มอเตอร์ไซค์มาขนาดนี้
ไม่ได้ค่ะ นี่ อ้าววันนี้ก็พาทั้งสองสาวนะมาถึงที่ปลายทางของเราแล้ว และที่นี่คือที่ที่เราจะทำภารกิจในวันนี้
อืม ภารกิจอะไรเมย์จะทำอะไร
อ้าวแน่นอน
กินขนม
วันนี้ทาปากแดงร้ายนะ
อะไรมา
ร้ายมากจะแกล้งอะไรพวกเรา
อ่ะแน่นอนวันนี้ฉันต้องนิดนึงนะ เพราะว่าที่ฉันเป็นผู้ชนะวีคที่แล้วนะคะ แล้ววีคนี้เนี่ยจะพาแป้งกับวุ้นมาทำอะไรตามมาทางนี้เลยดีกว่าค่ะ
ไม่ยอมบอกอีก
อุ้ยอยากรู้ใช่ไหม
เออ
ไปดู วี ที อาร์ เลย
ตื่นก็กินกาแฟ เที่ยงก็กินกาแฟ ถึงตอนเย็นก็กินกาแฟ ได้ยินอย่างนี้คงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากอาชีพคนชงกาแฟในตอน นางฟ้า barista นั่นเอง
นะ
ว้าว
เป็นยังไงไหวไหม
ไหวสบาย
อุ้ยตายแล้วทำไมพี่เมย์ฉันใจดีกับเราขนาดนี้
อ่ะแน่นอนค่ะนานๆต้องใจดีบ้างไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะด่าเอานะคะ
พาเรามาอยู่ในที่เย็นๆ ไม่ต้องออกแรงเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราชอบ
อ่าถูกได้เพราะว่าเพื่อนเหลือน้อยแล้วเราก็ต้องคีปเพื่อนเอาไว้ ตอนนี้เราไปหาเจ้าของร้านกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ได้ยินเสียงปั่นกาแฟอยู่เนี่ย
ก่อนที่เราจะไปพบกับกูรูของเราในวันนี้ เรามารู้จักอาชีพ barista หรือว่านักชงกาแฟกันก่อนจ้า อาชีพ barista เป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าอินเทรนด์อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน คุณสมบัติหลักๆ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอาชีพ barista ก็คือต้องอดทน ชงกาแฟและดื่มกาแฟเป็น กระฉับกระเฉง ต้องบริหารเวลาให้เป็น บุคลิกเสื้อผ้าหน้าผมต้องดูดี และต้องมี service mind จ้า ตอนนี้เราไปพบกับคุณภาวินีกิ่งทอง หรือว่าพี่ปอ กูรู barista หรือว่านักชงกาแฟของเราในวันนี้กันเลยจ้า
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อพี่ภาวินีกิ่งทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ปอนะคะ พี่มาเปิดร้านชื่อร้านมองบลังสวีทคาเฟ่นะคะ ขายเค้กสวยๆ แล้วก็ขายเครื่องดื่ม มีกาแฟ มีเครื่องดื่มบริการ แรงบันดาลใจในการเปิดร้านมองบลังของพี่นะคะ คือตรงนี้เนี่ยเป็นธุรกิจแฟรนไชส์เขากำเนิดอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วพี่ได้มีโอกาสที่ไปที่เชียงใหม่ ได้ไปทานกาแฟ ได้ไปทานเค้กของเขาอยู่เรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกชอบและประทับใจในรสชาติของทั้งกาแฟทั้งเค้กแล้วก็ประทับใจในการบริการของเขาบรรยากาศ พี่ปอก็เลยอยากจะมาเปิดร้านยกทุกสิ่งอย่างเนี่ยมาเปิดที่กรุงเทพให้คนกรุงเทพได้ได้มีโอกาสได้สัมผัสบ้าง คุณสมบัติของคนที่จะอยากเปิดร้านกาแฟนะคะหนึ่งคือต้องมีใจรักก่อนเลย เพราะงานงานร้านกาแฟหรืองานร้านเบเกอรี่เนี่ยเป็นงานที่ละเอียดอ่อน แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องจุกจิกเยอะ แล้วก็ในเรื่องของการรักการบริการ นะคะ ที่เหลือเราทำได้หมดถ้าเรามีใจที่ที่ที่ต้องการที่จะทำทุกอย่างเราทำได้ค่ะ แต่ว่าต้องใส่ใจแล้วก็ต้องศึกษา ให้ละเอียด
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปอ
สวัสดีค่ะสวัสดีนางฟ้าทั้งสาม
นี
นี่
โอ้โห
นี่ก็คือพี่ปอเจ้าของร้านนะคะขอถามนิดนึงดีกว่าว่า
มา ค่ะ
ค่ะ
ร้านนี้เนี่ยนอกจากกาแฟแล้วมีอะไรด้วยเห็นมีขนมเค้กเต็มเลย มีมานานหรือยัง
ร้านมองบลังนี่เปิดมาได้หกเดือนค่ะ
มามองบลังนะคะหก
ค่ะหกเดือน
อืม
เดือน
เอง
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะดีไหม
ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดี เพราะว่ารสชาติของกาแฟที่นี่อร่อยแล้วก็เค้ก
โอ้โห โหอร่อยด้วยแล้วเราจะไหวไหมเนี่ยเขา
อร่อยด้วย
อ่า
อร่อยกันขนาดนี้
อ่านี่ฉะนั้น
ก่อนที่แล้วก็ก่อนที่เราจะเรียนเราก็ต้องให้
พี่ปอต้องขอวัดแวว
อ่
วัดแวว
ว้ายมีวัดแววอีกแล้วอะกลัวที่สุดเลยวัดแวว
า เราต้องวัดแววก่อน ฉะนั้นเมื่อกี้บอกต้องชิมแต่ที่จะชิมเนี่ย
โดยที่เรายังไม่มีพื้นฐานอะไรเลย
ไม่เป็นไร
นะ ไม่ใช่เธอสองคนชิม เพราะว่าพี่ปอจะชิมฝีมือของเธอสองคนว่า
ได้
อ้
ใคร
ไหมคะได้ไหมคะ
าว ก็ได้ค่ะ
ได้ไหมคะเนาะได้นะ
ก็ได้ค่ะเรายังไม่รู้อะไรเลยทำเลยใช่ไหมคะ
เอออ่ะ
หาทำกาแฟแล้วกันเนาะ
งั้น ทำกาแฟค่ะวันนี้ไปเตรียมวัดแววกันเลยดีกว่าค่ะพี่ปอ
ได้
เอาละจ้า มาถึงยังไม่ทันจะรู้อะไรเลย พี่ปอกูรูของเราก็จับวัดแววด้วยการชงกาแฟให้พี่ปอชิม ไปดูกันสิว่าใครนะ จะมีแววมากกว่ากัน
และนี่นะคะคืออุปกรณ์ของการทำกาแฟที่พี่ปอเตรียมไว้แล้วนี่เมย์ไม่รู้เลย
ค่ะ
อืม
อะไรคืออะไรบ้างค่ะ
ค่ะงั้นพี่ปออธิบายที
อืม
อ่ะอธิบาย
ละอย่าง
อ่าได้
เลย
เนาะ
ค่ะได้
ค่ะ
เริ่มแรกทำกาแฟก็ต้องมีน้ำกาแฟก่อนพี่ปอเตรียมไว้ให้สำเร็จแล้วนะคะ
อ่า โอเคค่ะ
อ่า
ง่าย
น้ำกาแฟ
แล้วก็มีนมนมสด
อืม
ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นนมข้น
นมข้น
ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำเชื่อมไซรัปนะคะแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ในนี้จะ
ฟองนม
เป็นโฟมนม ซึ่งพี่ปอก็ปั๊มไว้ให้อีก
โอ้
อำนวยความสะดวกไว้ให้นะคะ
อืมน่ารัก
ค่ะ
ใส่
จริงๆเลย
แล้วก็
ขั้นตอนจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
จะมีผงโกโก้ไว้โรยประดับตกแต่งนี้แล้วแต่เลย
โอเค
แล้วก็
อ่า
แล้วแต่เลยนะ พี่ปอไม่บอกอะไรเลยเนาะ
งั้นเราไม่ต้องบอกแล้วเตรียม
โอเค
นี่
ให้ขนาดนี้แล้วพ่
ใช
ร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะวุ้นเส้น
พร้อมค่ะกลัวสู้แป้งไม่ได้
อ่าละงั้นตอนนี้เรา
อย่ามา
แป้งเก่ง
ได้
หลีกทาง
ช่วงนี้
เลยตามสบายเลย
กันก่อน
ไม่ไม่แล้วเราก็
ค่ะ
อ่ะตามสบายเลย
ชงในนี้เลยเหรอ
เราชงอันนี้ก่อน
เรามีเวลาให้ทำแค่กี่นาทีดีนะ
ครึ่งนาทีก็เสร็จแล้ว
ครึ่งนาทีก็เสร็จ
บ้า
มั้ง
หนึ่งนาทีเท่านั้น
หนึ่งนาทีเหรอ
พร้อมนะคะ
ว้าย
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
โทษค่ะ มันปั๊มเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาไงนะคะ
ลืมบอกว่าอันเนี้ยเอาไว้ตักโฟม อันเนี้ยปั๊มได้เลย ปั๊มลงในนี้ได้เลยจะกี่ปั๊มนี้แล้วแต่
อ๋อแต่เราต้องกะ
อ่า
กะได้
แล้ว
พร้อมค่ะ
ค่ะแล้วแต่เรา
แต่เลยกี่ปั๊มแล้วแต่เรา
อืม
อันนี้อันนี้ไว้ตักโฟม
เดี๋ยวได้
รู้สึกว่าตอนนี้วุ้นเส้นจะใช้อุปกรณ์ผิดนะคะผิดชนิดนะคะ ตายแล้วแต่ละคนดูว่า
ดูแววแต่ละคน
เออนะ
นี่จะมา ช่วยพี่ปอทำกาแฟไหวไหมคะเนี่ย
ได้ชัวร์ชัวร์ค่ะแต่กินได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ
โอ้ยแอบชิมมีแอบชิม
โอ้มีแอบชิมด้วยค่ะ
ชิมได้ด้วยเหรอ
โอ้ เหมือนทานซุปอะไรไปสักอย่าง
พอน้ำแข็งเยอะ
ดูดูเกรงๆกันนะคะทำ
ไม่เลยค่ะ
ทำกาแฟเราต้องทำด้วยใจที่สบายๆนะคะ
ใช่ค่ะแต่จุดนี้เนี่ยนะคะ
อืมสบายสบายนะคะ
เธอได้เอาช้อนที่เธอชิมแล้วลงไปคนแล้วเดี๋ยวให้ลูกค้าทานต่อนะคะทั้งสองคนเลย
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิเพราะเดี๋ยวพี่ปอจะต้องชิมด้วยนะเนี่ย
ไม่
ใช่
พี่จะกล้า
เป็นไรพี่ปอ
ค่ะ
ชิมไหมได้นะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นโรคอะไรกันใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นค่ะแต่ถ้าเราไม่ชิมเราจะไม่รู้ว่าว่ายังไงเพราะเราทำครั้งแรก
ไม่ค่ะ
ตายตายหมดเวลาหนึ่งนาทีสงสัยจะไม่พองั้นขอต่อเวลาบาดเจ็บให้อีกหนึ่งนาทีไปวัดแววกันต่อจ้า
อ่า
เดี๋ยวครั้งต่อไป
ใช่ค่ะ
เอองั้นถามหน่อยดีกว่าปกติแป้งเป็นคนดื่มกาแฟไหม ดื่มกาแฟไหมปกติ
เป็นคนกินกาแฟซึ่งไม่ใส่น้ำตาลและไม่ใส่ครีมค่ะเป็นคนกินกาแฟ
สามสิบวินาทีนะคะ
ทานกาแฟอะไรโดยปกติ
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ
อเมริกาโน่ค่ะ
อเมริกาโน่แล้ววุ้นนะคะทานกาแฟไหม
ก็ทานเหมือนกันกาแฟทั้งเย็นทั้งร้อนไม่ติดไม่ติด
ติดไหม ไม่ติดใช่ไหม
นานๆทีแบบว่าอาทิตย์เวลาตื่นเช้า
ชิมจนอิ่มแล้วมั้งเนี่ย
อ่า
อืมอร่อยจริงๆเลย
เออสุดๆอะ โอ้สุดยอดอะ
พี่เขาทำให้อยู่แล้วนะ
หมดเวลาหรือยังคะ
เหลือสิบห้าวินาทีเท่านั้นนะคะ
กาแฟกาแฟขม
อันนี้คือนมข้นใช่
อุ้ย
นี่นมข้นค่ะนี่นมข้นใส
ไหมคะ หวานไหมคะ อันนี้ไม่มีความหวาน
ไม่รู้ ไม่บอก
สิบวินะคะ เก้า
เฮ้ยจริงเหรอ
แปด เจ็ด
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
หก
อย่าลืมเติมโฟมอ่า
ห้า สี่
อย่าเพิ่ง
สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ หมดเวลาแล้ว
เอาละหมดเวลาแล้ว ว่าไปก็มีแววดีทั้งคู่ แต่ไม่รู้ว่าพี่ปอกูรูของเราเขาจะเห็นเป็นยังไง ตอนนี้เราไปฟังเสียงของคนอื่นๆในร้านที่เห็นการวัดแววเมื่อสักครู่กันดีกว่า พวกเขาคิดว่าใครมีแววมากกว่ากันจ้า
พี่วุ้นเส้นมีแววมากกว่าค่ะ
คุณแป้งมีแววมากกว่าค่ะ
พี่แป้งน่าจะมีแววมากกว่าค่ะ พี่วุ้นเส้นมากกว่าค่ะ พี่แป้งอรจิราเลยค่ะ
พี่ปอขอดูจากหน้าตาก่อนเนาะ
ค่ะ ของแป้งนี่เป็นคนที่ทำอะไรจะล้นตอนเสมอนะคะ
อันนี้ที่ที่เอา อันนี้
แป้งกลัวลูกค้าแบบขาดทุนค่ะอืม
ใช่ ส่วนวุ้นเนี่ยจะ
จริงๆเอากระดาษทิชชู่มาปิดนี่เพื่อ
จะคือมันเลอะค่ะแก้วเมื่อกี้เอาใหม่
ปกปิดสี
แต่จุด
เอาออก
เอาใหม่
นี้ปิดยี่ห้อร้านเขา
เอาใหม่เอาออก
ไม่เป็นไรค่ะไม่
ค่ะ
ร้านชื่อมองบลังนะคะทุกท่าน
เป็นไร เดี๋ยวพี่ปอจะให้ดูสีก่อนพี่ปอขออนุญาตเอาออกก่อน
อ่า
เอาออกเลยค่ะ
เนาะอันนี้ของคุณแป้งนะคะ อันนี้ของคุณวุ้นเส้นเนาะ
ค่ะ ใช่แล้ว
สีอย่างที่คุณเมย์บอกเลยอันนี้ดูเหมือนนมเยอะ
นมเยอะ
อันนี้ดูสีเข้มๆอันนี้กาแฟน่าจะเยอะดูจากหน้าตา
ค่ะ
โอ๊ยตัดสินยากมากเลย
หน้าตาให้ใครดีคะ
ถ้าหน้าตาเนาะพี่ปอให้ให้คุณแป้งก่อน เพราะว่าปริมาณของกาแฟเต็ม
ค่ะ
อันนี้พร้อมเสิร์ฟเลยแต่อันนี้ดูพร่องๆไปนิดนึง
อันนี้อันนี้งกนิดนึงค่ะ
นะคะแต่ว่ารสชาตินี่อาจจะอร่อยก็ได้นะแต่ว่าอีกนิดนึงทุกคนไม่ได้ใส่นมสดเลยหรือ
น่าจะเท่ากันไม่ใช่เหรอ ค่ะค่ะ
อ้า
เปล่า
และอันนี้ไม่ใช่เหรอคะ
ว
อันนี้คือนม
อัน
นมข้น
ผสมนมข้นค่ะ
นมข้นค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจจะได้สูตรใหม่ก็ได้ร้านพี่
ไม่เป็นไร อ่า
งั้นขั้นตอนสำคัญพี่ต้องชิมแล้วใช่ไหม
ชิมเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ
อันนี้ชิมของคุณแป้งก่อนแล้วกันนะคะ
ของคุณแป้งนะคะ
หลังจากที่แม่เอาช้อนจ้วงจ้วงจ้วงลงไปอะค่ะพี่ปอก็ต้องชิม
เมื่อกี้เห็นแบบว่า
ใช่แล้ว
ปั๊มปั๊มปั๊มแล้วก็ชิมปั๊มปั๊มปั๊มแล้วชิมอิ่มเลยนะเนี่ยโอเค
ใช่ค่ะอิ่มเลยค่ะ อ้วกเลยไหมคะ เอาน้ำเปล่าไหมคะ
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เหรอคะ
ให้กำลังใจกันหน่อย โอเคนะพี่
ขอซูมหน้าพี่ปอเข้าไปนิดนึงนะคะว่าเขาโกหกหรือเปล่า
พี่ปอม memory ไว้ละ
ค่ะ
ของคุณวุ้นเส้นบ้างนะอันนี้น่าจะแบบว่าเข้มข้นนะเนี่ย
ค่ะ อ่า
ขอหลอดสองอันค่ะอยากชิมของตัวเอง
คน อ่ะอยากชิมอยากชิมของตัวเอง
เป็นยังไงบ้างคะ เออ เออไม่ต้องเสียเวลาพูดก็ได้นะคะ
อ่ะดูจากสีหน้าใช่ไหม
เป็นยังไงคะ ค่ะขมแน่เลย
ถ้ารสชาติถ้ารสชาติพี่ปอชอบแก้วนี้
อ้าว กับชอบของวุ้นแฮะ
อ่า
มันเข้มไง
เออเพราะว่าเป็นกาแฟเข้มข้น
เข้มแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะยังยังเข้มไม่มากแต่ว่าความหวานนี่ยังยังไม่ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ความหวานยังไม่ได้
ต้องหวานกว่านี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ากาแฟ
อืม
กาแฟสด
มันขม
รสชาติมันเข้มข้นอยู่แล้วแต่
ค่ะ
อืม
ถ้าบางคนที่เขาชอบไม่ชอบหวานเนี่ยโอ้แก้วเนี้ย
จะ work มาก
ขายได้ดีมาก
อืม
อ๋อ
นะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยมันจะต้องเพิ่มความมันโดย
ด้วยนม
ค่ะ
การเติมนมสดลงไป
สด อ๋อโอเคจะจำไว้นะคะพี่ปอ่
ค่ะ ใส
ค่ะแต่ว่าพี่ปอชอบรสชาติของแก้วนี้
นมเยอะๆค่ะ
ที่สุดแล้วกันเนาะมีให้เลือกสองแก้วแต่หน้าตาพี่
ค่ะ
อ๋อ
ปอชอบอันนี้
ก็เอาเป็นว่านะคะเป็นการรักษาน้ำใจทั้งคู่จริงๆแล้วจะบอ
เสมอกันเหรอ
ไม่ใช
กว่า
คะ
่
หน้าตาอันนี้ดีกว่านะคะแต่รสชาตินี้ดีกว่าเอาเป็นว่าเราต้องดูกันว่า
จริงๆ อันนี้จืดไปหน่อย
เมื่อทำจริงๆแล้วเนี่ยใครจะดีกว่าใครฉะนั้นอยากจะให้
อืม
อ่า
พี่ปอสาธิตวิธีทำที่
ได้ค่ะ
ถูกต้องดีกว่า
ถูกต้อง
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้สองคนนี้ไปเรียนรู้อีกสักครู่เดียวค่ะ
อ้าว มีแววกันคนละด้านซะอย่างนั้น ตัดสินกันแบบเนี้ยเกิดอาการรักพี่เสียดายน้องหรือจ๊ะพี่ปอจ๋า ช่วงหน้ามาเรียนทำกาแฟกับกูรูพี่ปอกันดีกว่า สักครู่จ้า